สวัสดีครับผม TheBew นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังสือนิยายจากค่ายluckpimนะครับผมนะฮะ ชื่อเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ SPICA THE FIRST STAR นะครับผมนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะ ที่ได้มารีวิวหนังสือนิยายจากเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผมนะฮะโอเคครับสำหรับเนื้อหาข้างในจะมีอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะฮะ ไปครับ นี่ฮะ มาถึงในส่วนของเนื้อหาจริงๆในคลิปนี้นะครับผมนะฮะ ส่วนพวกข้างหลังกับอันนี้ก็แค่พบประกอบเฉยๆนะฮะ โอเค เรามาดูส่วนของเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ฮะ ก็ส่วนของปกด้านหน้านะครับผม ก็จะเป็นรูปไอไซน่าจังแล้วก็คุณหมอที่โดนโปสการ์ดปิดนะ คุณหมอน่าสงสารนะ ก็สำหรับตัวของหนังสือการ์ตูน ตอนนี้ก็มีถึง สิบสอง เล่มแล้วนะ วันที่ถ่ายคลิปนะครับผมนะฮะ โอเค ส่วนด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้เนาะ ด้านข้างนะฮะก็ดูๆไปก็เหมือนตัวของมังงะเหมือนกันนะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ SPICA THE FIRST STAR ซึ่งก็โดนไอแผ่นนี้ปิดอีกแล้วนะฮะ โอเค ด้านหลังนะฮะ ก็ถ้าดูผิวเผินก็นึกว่าเป็นตัวหนังสือการ์ตูนนะครับผม แต่จริงๆอันนี้เป็นนิยายนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ก็จะมีบอกนะว่ามีการ์ดสะสมในเล่มเฉพาะพิมพ์ครั้งแรกนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีช่องทางติดตามของluckpimนะฮะ นี่ครับไอตัวภาพนี้ก็คุ้นๆตามั่งไหมฮะ ใช่ครับ ก็เอามาจากฉบับหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งเลยนะฮะโอเค อ่ะ ต่อไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปแกะซีลกันเลยดีกว่าเนาะ ไป โอเคครับ หลังจากที่เราแกะซีลออกแล้วนะฮะ ต่อไป ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข้างในเรามาดูของแถมกันก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ ก็ ของแถมที่ให้มานะฮะ ก็จะเป็น การ์ดลายพิเศษหรือเปล่า นะฮะ พร้อมลายเซ็น นะฮะ นี่ครับ ด้านหลัง ก็ นี่ครับ เป็นชื่อเรื่องนะฮะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ SPICA THE FIRST STAR นะครับผม นะฮะ โอเค ซึ่งตัวนิยายนี้ก็เป็นจบในเล่มนะฮะ โอเค เดี๋ยววาง นี่ก่อน โอเค มาถึงส่วนของหน้าปกจริงๆแล้วนะฮะ ก็ หน้าคุณหมอที่โดนปิดนะฮะ โอเค ก็เอาแผ่นนี้ออกก่อน โอ้ สักครู่นะฮะ นี่ครับ ส่วนที่ ปิด ก็เห็นข้างนอกจะไม่มีอะไรนะฮะ แต่ว่าพอพลิกอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ ก็จะเป็น รูปของ เอ่อ ถ้าให้เดาน่าจะเป็นไซนะจังนะฮะ หรือคือรูบี้ในชาติที่แล้วนะฮะ ก็นี่ครับ โอเค พับก็ วางนี่แหละ โอเค แล้วก็ในส่วนของหน้าปกโดยรวมนะฮะ โอเค ก็ด้านข้าง ด้านหลัง แบบเต็มๆแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ต่อไปเราก็ไปดูส่วนของเนื้อหาข้างในกันดีกว่าเนาะ ไป นี่ฮะ ปกด้านใน ก็แบบ มีความ ก็ดูไปก็คล้ายๆตัวมังงะเล่มที่หนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าใครแบบเอาปกนอกออกมาก็จะเห็นคล้ายๆกันนะฮะ แต่นี้จะเป็นปกสีชมพูนะครับผม ด้านข้าง ด้านหลังนะฮะ อ๋อ เขียนว่า to be continue แปลว่าน่าจะมีเล่มใหม่ออกมาอีกนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค ต่อไปก็ในส่วนของเนื้อหาข้างในกันนะฮะ ไป ข้างในก็ โอ้ มาเป็นหน้าพับฮะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ส่วนของหน้าแรก ก็จะเป็นรูปคล้ายๆรูปปกเลยเนาะ โอเค ส่วนอีกหน้าหนึ่ง โอ้ หน้าเดียวฮะ นี่ครับ อีกหน้า อืม น่าเอาไปทำโปสเตอร์เหมือนกันเนาะ นะฮะ โอเค แค่นี้ดีกว่า อ่ะ แล้วก็จะมีรูป เอ่อ จางๆนะฮะ ของหน้าปก โอเค ต่อไปก็ โอเค อ่า นี้จะให้มาสามตอน บทส่งท้าย แล้วก็ อืม เหมือนจะมีนิยายพิเศษโดยคนเขียนนะครับผม นะฮะ นี่ก็แนะนำตัวละครเนาะ โอเค ก็เหมือนมังงะเลย โอเค ตอนที่หนึ่ง อ่าโอเค เดี๋ยวกระดาษค่อนข้างบางเนาะ งั้นตอนเปิดก็ค่อยๆเปิดแล้วกัน อืม นี้เหมือนจะเป็น เท่าที่ได้ยินมาเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนเข้ามังงะตอนที่หนึ่งนะฮะ ตอนที่สองนะฮะ นี่เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องทางฝั่งของ อืม เนื้อเรื่องฝั่งของไซนะจังนะฮะ ตอนที่สามถ้าให้เดา ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องของ หมอนะฮะ อ่าใช่จริงด้วยเนื้อเรื่องหมอ โอเค ใส่นาจะตุยละ อ่าบทส่งท้าย อืม โอเค มันจะเป็นเรื่องของไอนะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องพิเศษนะครับผม นะโดยคนเขียน อ่ะ โอเค เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่อง หลังจบ มังงะเล่มที่หนึ่งก่อนเข้าเล่มที่สองนะฮะ อืม โอเคแล้วก็ มี ตัวอย่างมังงะนะครับผม นะว่าในค่ายพิมพ์มี มังงะเรื่องอะไรบ้าง โอเคท้ายเล่ม แล้วก็จบนะฮะ โอเคต่อไปเราก็ไปดูสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าเนาะไปฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังสือนิยายเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิ SPICA THE FIRST STORY นะครับผม นะฮะ ก็เท่าที่ลองอ่าน ดูก็เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องก่อนช่วงเข้ามังงะเล่มที่หนึ่งนะครับผม นะฮะ ก็ส่วนภาพประกอบอะไรก็ ถือว่าสวยงามนะฮะ โอเคแล้วก็ของ ของแถมก็ นะ ใช้ได้นะฮะ แต่น่าเสียดายที่แบบระหว่างเปิดดูก็เหมือนจะไม่มีรูปประกอบนะฮะ ก็สำหรับใครที่แบบสายอ่านนิยายจ๋าๆอาจจะชอบก็ได้นะฮะ ส่วนถ้าใครที่แบบอยากเห็นแบบพวกภาพประกอบอะไรก็อาจจะรู้สึกเสียดายเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ แต่ก็เพื่อเนื้อเรื่องเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้